เฮ้ยเร็วหนีทีเล็กสีส้มแม่งบุกทีเล็กสีส้มมันอยู่ริมน้ำอ่ะมึงไม่เห็นเหรอ นะครับอีกฝั่งบอก เฮ้ยกูไม่เห็นเลยว่ะแม่งทีเล็กสีส้มไหนวะเฮ้ยกูอยู่ริมน้ำเหมือนกันเนี่ยหาแม่งไม่เจอเลยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่ผม NAKLAS gamer ในเกม ARK Survival Evolved นะครับก็วันนี้ก็จะรวบรวมข้อมูล patch ใหม่มาให้เนาะแต่ไม่ได้เจาะลึกอะไร นะครับแต่ก็จะมีไกด์ให้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับผู้ที่จะทำการสร้าง ต่างๆโอเคอันดับแรกคือลิฟต์นะครับ ลิฟต์อันเล็กนะครับลิฟต์อันกลางแล้วก็ลิฟต์อันใหญ่ ฮ่าฮ่าฮ่า มันสร้างลิฟต์มาแล้วนะครับสำหรับยุคไดโนเสาร์ของเราลุยกันเลยครับ ลิฟต์นะครับก็ จะต้องมีเจ้าตัวเสาลิฟต์นะครับแล้วก็เจ้าตัวลิฟต์นะครับจะเรียกอย่างนี้นะโอเคครับลิฟต์ก็จะสร้างในเลเวลหกสิบห้านะครับ ก็ยิ่งสูงยิ่งเจ็บครับเพราะอะไรของแม่งหายากแล้วหน้าแม่งนี่ก็พือบึบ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 สั่งลูกน้องบอกไปหามาหน่อยว่ากูไม่ไหวแล้วกูจะเป็นลมแล้วเนี่ยโอเคครับขนาดกลางเอ้ยขนาดเล็กก็จะประมาณนี้นะครับ ขนาดกลางนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่นะครับโอเค stop ภาพดูเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับคนที่จะรู้ผมไม่ต้องมานั่งพูดแล้วแหละคลิปมันจะได้รวดเร็วด้วยนะครับ โอเคครับการดูลิฟต์ว่าไหนข้างหน้าข้างหลังนะครับ ถ้าเราไม่เห็นสายเคเบิลโดยมีอะไรบังตาอย่างนี้นะครับแสดงว่าข้างหลังถ้าอย่างนี้เห็นสายเคเบิลเลยข้างหน้าอ้าวพี่มาบอกผมทำเหี้ยอะไรเนี่ยพี่ นะครับ การที่พี่ไกด์อย่างนี้นะครับเพราะว่าเราผิดแล้วมันจะทำยากการต่อจากข้างบนลงข้างล่างเห็นไหมครับ อ่ามันก็ผิด ทีนี้พอผิดแล้วคุณมาลื้อเนี่ยมันเสีย ทรัพยากรโคตรจะเยอะซุปเปอร์เยอะมหาศาลเรียกว่ามหาศาลดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นควรคุณคุณควรรู้ไว้นะครับว่าการตั้งหันลิฟต์ตั้งเสาไปทางไหนนะครับลิฟต์ก็จะอยู่ ทางที่เราอยู่นะครับ ไปหัดสังเกตเอานะครับไม่งั้นนะครับคุณต้องมาลื้อนะครับโอเคเดี๋ยวผมทำการลื้อให้ดูนะครับเห็นไหมครับคุณก็จะไม่สามารถตั้งลิฟต์ได้นะครับก็ฟาวนะครับบอกไว้โดนด่านะครับถ้ามีทีมนะครับโอเคการลื้อนะครับก็ จะลื้อได้ถ้าข้างบนน่ะไม่ ไม่ไม่ฐานข้างบนน่ะยังติดอยู่ก็สามารถที่จะลื้อข้างล่างได้นะครับลิฟต์จะไม่ทำการถล่มลงมานะครับแต่เมื่อเราลื้อฐานข้างบนออกนะครับลิฟต์ทั้งหมดจะร่วงลงไปข้างล่างนะครับทั้งหมดเลยนะครับ นะครับเหมือนกันนะครับถ้าเราลื้อข้างล่างแต่ฐานข้างบนไม่ได้ติดอยู่นะครับ ทั้งหมดก็จะร่วงลงมาเช่นกันนะครับ โอเคนะครับเคลียร์เรื่องปัญหาการลื้อของจากระดับ อ่าความสูงนะครับพวกเสาพวกอะไรเคลียร์นะสรุปให้แล้วนะครับแล้วก็ทริคดีๆในการต่อเสาเขาขี่นกต่อนะครับ ถ้าว่า อุปกรณ์ที่เราใช้มันสูงนะครับ คือการต่อเสาลิฟต์บางทีเราต่อไม่ถึงนะครับ ก็ขับนกไปต่อเองง่ายๆ ไม่มีอะไรยากนะครับ โอเค ต่อมานะครับ การตั้งตู้ตั้งได้ไหม คืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่สามารถวางบนลิฟต์ได้เนาะ เอาเป็นว่าบนลิฟต์นี้ก็ฟรีไปเลย ตั้งอะไรไม่ได้เลยสักอย่างนะครับ น้ำหนักที่ให้มาน่าจะเป็นน้ำหนักของ อ่า นี่ครับ เจ็ดร้อย สำหรับ อ่า เจ้าลิฟต์ตัวเล็กนะครับ เจ้าลิฟต์ตัวกลางก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ลิฟต์ใหญ่นะครับ อยู่ที่ สามพัน นะครับ ก็แสดงว่านะครับ น้ำหนักที่มีให้เนี่ย ไม่ได้ให้ไว้สำหรับตั้งตู้นู่นนี่นั่นนะครับ อยู่ที่สัตว์ล้วนๆเลยนะครับ เพราะบางคนอาจจะทำการเก็บเกี่ยวทรัพยากร แล้วก็ต้องขึ้นขนขึ้นลิฟต์นะครับ ก็เลยต้องรู้นะว่าเราจะใช้ลิฟต์ประมาณไหนนะครับ เจ็ดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สามพัน นะครับ วิธีการใช้ลิฟต์ง่ายๆครับ กดตัว E นะฮะ ก็ลิฟต์ก็จะขึ้นลงนะครับ ตามคำสั่งของเรานะครับ อ่า อีกอย่างหนึ่งนะครับ ลิฟต์ต้องต่อ เจ้าระบบไฟฟ้าเข้ามาด้วยนะครับ โดยเชื่อมกับบล็อก outlet นะครับ โอเค ไปดูข้อมูลต่อไปกันเลยครับ เป็นอาร์เนสซี่นะครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ อาร์เนสซี่สร้างได้ตอนเลเวล แปดสิบ นะครับ แล้วก็ อ่า สามารถสร้างอุปกรณ์บนหลังมันได้นะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ แค่อุปกรณ์สร้างฐานดำน้ำแค่นั้นเองนะครับ ฐานทัพใต้น้ำนะบนหลังเนสซี่ โอเค ต่อมาเรามาดูเจ้า อ่า หน้าไม้นะครับ ข้อดีอย่างแรกเลย ยิงแล้วก็สามารถที่จะเก็บกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับ ลูกธนูนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ธนูมันก็ค่อนข้างที่จะมีดา damage แรงพอสมควรนะครับ ก็เก็บมาแล้วก็มาใส่ในเครื่องยิงนะครับ ก็สามารถที่จะยิงใหม่ได้เรื่อยๆนะ แต่ส่วนคนอื่นเก็บของเราได้ไหมนั้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกที โอเค ต่อมานะครับ เป็นอาร์เนสซี่อย่างที่บอกนะครับ เลเวล แปดสิบ นะครับ ตามภาพเลยครับ ไม่ต้องอธิบายให้ฟังมากมายนะครับ stop ดูเลย ต่อมาเป็นป้อมนะครับ ป้อมธนูนะครับ ก็ อ่า เลเวล ยี่สิบห้า นะครับ สามารถสร้างได้นะครับ ค่อนข้างน้อยนะครับ ข้อดีน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ สร้างได้ในเลเวลที่น้อยนะครับ เป็นอุปกรณ์ในการป้องกันฐานในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ อ่า เจ้าลูก ลูกที่ใช้ในการยิง อ่า ต่อมาข้อดีข้อที่สองของหน้าไม้ ก็คือยิงในน้ำได้ครับ นะครับ สามารถยิงในน้ำได้นะฮะ แล้วข้อเสียล่ะครับพี่ ข้อเสียแม่งกระสุนตกครับ ยิงระยะไกลไม่ได้นั่นเองนะครับ ยิงระยะไกลต้องขอบอกว่าห่วยนะครับ ห่วยมากๆนะครับ เพราะว่าต้องเล็งในมุมมองที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเคนะฮะ กระสุนก็เก็บมาใช้ได้ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของ อ่า เจ้าอานพาราเซอร์นะครับ เป็นพี่ๆน้องๆกับพาราซอร์นะครับ แต่เขาแต่งตัวเซอร์กว่าก็เลยเรียกพาราเซอร์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ เลยอาร์เลเวล สี่สิบห้า นะครับ กับเลเวล สามสิบ นะครับ สี่สิบห้า นี่จะสามารถสร้าง อ่า ไว้สร้างอะไรนะ ฐานไว้ข้างหลังได้นะครับ โอเค อาหารที่ใช้จับนะครับ ก็จะเป็นไข่ของเจ้า อ่า หัวโปกนะครับ โอเคนะฮะ กระทืบ กระทืบหินไม่ได้นะครับ ส่วนเบอร์รี่กับต้นไม้ก็สบายๆ แต่ได้น้อยนะครับ ออกแนวเป็นแบบ ไถซะมากกว่านะครับ <laughs> เคลียร์พื้นที่นะครับ เอาแล้วข้อดีมันเหรอพี่ ข้อดีมันมีอะไรบ้าง ข้อดีมันก็ จะ มีขนาดตัวที่ใหญ่นะครับ ก็เลยได้เลือดมาในเรื่องของเลือดเยอะพอสมควร และได้ stamina ในการวิ่งน้อย เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะ มันวิ่งค่อนข้างที่จะไม่อืดนะ เป็นสัตว์ใหญ่ที่วิ่งไม่อืด แล้วก็มี stamina ที่ รีเร็ว รีเร็วไม่พอนะครับ ใช้น้อยด้วย แสดงว่า อ่ะ แสดงว่าอะไร คือสัตว์ขนสอง เอ้ย สัตว์ขนของ เออ มันก็คือสัตว์ขนของนั่นเองนะครับ เออ เวลาเราไปทำเหล็กนู่นนี่นั่นนะครับ แต่เราก็ต้องอัพน้ำหนักเพิ่มนะ เพื่อที่จะใช้ในจุดประสงค์นั้นๆนะครับ โอเคครับ ครับ ผู้ที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วถ้ากำลังมองหา คีย์เกมแท้นะครับ เพื่อที่จะซื้อนะครับ ก็แนะนำร้านสปอนเซอร์เลยครับ ร้าน BuyGameRaidee นะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ